การเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยต้องมาทำให้นินพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นไหมหรืออะไรไหมจริงๆแบบเป็นตัวของตัวเองเลย ไม่ต้องมาปิดบังปกปิด เวลาเราเป็นตัวของตัวเองเราจะสามารถ perform หรือทำทุกอย่างออกมาได้แบบมันเต็มที่จริงๆ สวัสดีค่ะ นินจาโฟมิกครับอยู่วงโฟมิกซ์นินมีความฝันเดียวเลยตั้งแต่เกิดคือนินแบบว่าอยากเป็นศิลปินแบบอยากอยู่ในทีวีอยากเป็นดาราอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ชอบร้องเพลงชอบเต้นด้วยอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ถ้าชัดๆก็แบบเป็นเด็ก cover เป็นแดนเซอร์ให้แบบศิลปินไทยเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นเด็กประกวดร้องเพลง The Star เอ เอฟ อะไรเงี้ยคืออายุถึง สิบห้า นี่คือไปเลยไปแบบเกือบทุกปีไปเกือบทุกเวทีอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเป็นแดนเซอร์ศิลปินใช่ไหมคะเรายืนอยู่หลังเขาแค่ตรงนี้เองอ่ะขึ้นเวทีก็ขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ยห้องแต่งตัวอยู่ข้างหลังก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยระยะทางมันใกล้กันมากแต่ว่าตำแหน่งมันต่างกันมากที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นได้มันก็แบบมีแบบถามตัวเองว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะไปถึงแบบไปออดิชั่นก็ไม่ผ่านไปแข่งรายการนี้ก็ตกรอบอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็นความคิดที่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะไปถึงมากกว่าสุดท้ายมันก็เหมือนนินว่าแบบจังหวะเวลามันได้อะไรเงี้ยแบบก็อยู่วงโคบแล้วทีนี้พี่ๆทางค่ายเดิมก็ติดต่อมาว่าแบบว่ามีใครสนใจอยากมาออดิชั่นเป็นศิลปินไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้รวบรวมตัวกันกับน้องในวงโฟมิกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาออดิชั่นบทที่มันจะได้มันก็คือแบบก็คือได้เลยแบบไปวันนั้นแล้วค่ายเขาก็บอกเอาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาเลยเหรอครับพี่แล้วก็บอกใช่เลยหลังจากนั้นก็แบบค่อยๆพัฒนาเรื่อยยาวมาจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นนินจาโฟมิกเป็นตัวเองเต็มที่ได้แค่ไหนเหรอครับนินว่านินเป็นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอย่างที่บอกไปมันตั้งแต่แรกแล้วอะนินพร้อม present ความเป็นตัวเองเต็มที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็นินก็รู้สึกว่าคนที่รักนินก็รักที่นินเป็นนินแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดีด้วยที่แบบเจอสมาชิกในวงไม่ได้แบบปิดกั้นหรืออะไรคือเราอยู่ด้วยกันแบบ กินนอน everything ทุกอย่างแต่ไม่มีความแบบว่าอะไรเลยแล้วก็ ในเพลงก็คือแบบพี่นินอยากใส่กระโปรงใส่เลยอยากทำอะไรทำเลยอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบเปิดโอกาสให้ทำแต่มันอยู่ที่ว่าความเหมาะสมของแต่ละคอนเซปต์เพลงมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าการเป็นตัวของตัวเองอะไม่ไม่โดนปิดกั้นเลยครับ มันมีแค่ช่วงจังหวะเริ่มแรกมากกว่าที่แบบว่ามันไม่ใช่แค่เราแต่มันคือแบบผู้ใหญ่ในค่ายด้วยหรือแบบหลายๆคนที่แบบมันต้องคุยกันให้ลงตัวว่าสรุปนินจาเนี่ยจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างใจดีมากแล้วก็แบบเปิดให้เราเป็นตัวของตัวเองเลยอะไรเงี้ยนี่ก็มาถามตัวเองว่าแบบดีไหมน้าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบก็ตัดสินใจเปิดเปิดออกมาอย่างนี้เลย การเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยต้องมาทำให้นินพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นไหมหรืออะไรไหมตรงเนี้ยไม่เลยแต่ว่าคือนักร้องผู้ชายนักร้องผู้หญิงคนนี้ก็คือมันต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยอยู่แล้วเหมือนนินเป็นนักร้องนินก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในด้านศักยภาพว่าแบบร้องได้เต้นได้ perform ดีอะไรเงี้ยมันนินไปเครียดฝั่งนู้นมากกว่าว่าแบบเราจะวางตัวเองยังไงจะทำยังไงให้มีคุณภาพอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าแบบเป็นแบบนี้ฉันจะต้อง present อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เลยไม่ไม่ไม่มากกว่าใครเลยครับ จริงๆนินว่าแบบ ในทุกๆที่เลยโดยเฉพาะยิ่งแบบใน ฝั่งบันเทิงอะไรเงี้ยเราอยู่ในวงการอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราขับเคลื่อนด้วยผลงานและหนึ่งแล้วก็ก็ต้องมีแฟนคลับหรือคนที่รักเราอีกหนึ่งเพื่อที่เราจะได้แบบทำผลงานต่อไปได้หรือมีคนช่วย support อะไรเงี้ยนินอยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นตัวของตัวเองแบบจริงๆแบบเป็นตัวของตัวเองเลยไม่ต้องมาปิดบังปกปิดอะไรเพราะว่าเวลาเราเป็นตัวของตัวเองเราจะสามารถ perform หรือทำทุกอย่างออกมาได้แบบเต็มที่แล้วมันแบบ มันเต็มที่จริงๆแล้วมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าสิ่งที่ success ไปมากกว่านั้นคือถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอะค่ะแล้วแบบเวลาที่มีคนรักเราอะ เขารักที่เราเป็นเราจริงๆอะสมมติถ้าเรา fake ไปตั้งแต่แรกแล้วเขารักเราแล้วอะแล้วในวันหนึ่งเราอยากเป็นตัวของตัวเองอะเขาอาจจะไม่รักเราก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เราตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราเป็นเราไปเลยแล้วตอนที่มีแฟนคลับหรือมีคนที่รักเราเขารักเรามันก็คือแบบรักเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอืม